สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนก็จากที่ไม่ได้เจอกันมาหลายวันเลยนะคะ ก็ที่บอกไปนะคะในคลิป กนกวันปลื้มทวีนะคะ ที่บอกว่าแท็บเล็ตพัง ที่แท็บบอกว่าแท็บเล็ตพังนะคะ ก็เลยไปเข้าศูนย์ ก็ไม่ใช่นะคะ ไปซ่อมมานะคะ ก็เพิ่งได้มาเมื่อวาน ก็วันนี้ เย่ ก็วันนี้นะคะ ได้พัสดุจากน้อง FC เพื่อน นะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรบ้างของใครบ้าง โอเคเรามาดูกัน เรื่องของวันเกิดด้วยนะคะ ดีใจมาก เราไม่ควรตื่นเต้นออกนอกหน้านะคะ ก็เรามารีวิวอะไรก่อนดี เอาพัสดุก่อนเนาะตื่นเต้นตื่นเต้น อันนี้นะคะเป็นพัสดุของน้องเนยนะคะ อันนี้ก็คือคนเดียวกันนะคะ เขาส่งมาให้สองซองเลยอะ ส่งมาให้สองซองเลยอะ คืออะไร น้องบอกว่าให้แกะอันนี้ก่อนนะคะ ก็เรามาดูกันนะคะ ว่าน้องเขียนอะไรมาบ้าง เขียนว่าเรามองไม่เห็นอะก็เดี๋ยวอ่านให้ฟัง อันนี้ให้ดูก่อนนะคะ สวยมากอะ ฝากรีวิวด้วยนะคะ ค่ะรีวิวให้แล้วนะคะ FC นะคะพี่มิ้น ไม่มีค่ะ FC นะพี่มิ้นจ้า แล้วก็มีหน้าต่างๆนะคะ แล้วข้างหลังก็เขียนว่า หัวใจแล้วก็หน้ายิ้มนะคะ แล้วก็ จุ๊บรักพี่มากๆ ขอให้มีคนติดตามเยอะค่ะ ขอบคุณค่ะนะคะ แล้วก็ข้างหลังเขียนว่า อย่าอ่านให้ฟังนะคะ วิอันนี้น่ารักมากอะ ส่งให้ครั้งแรกค่ะ ค่ะนะคะ ไม่ใช่ขา ขาค่ะนะคะ ชอบพี่มิ้นตอนกวนๆนะคะ พี่น่ารักมากขอบคุณค่ะ บายเนยตาลักรู้ไหมคืออะไร ไม่รู้ค่ะ ใครรู้บ้างว่าตาลักคืออะไรที่มันเขียนว่าตาตอเต่าไม้หันอากาศไม้โทลอลิงลอลิง ไม้โทสระอาคอควายแปลว่าอะไรนะคะ เราเห็น มีคนเขียนมาเยอะมากตาลักตาลักอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้คืออะไรอ่ะ นี่วาดรูปมาน่ารักมาก เรามาตัดกันเลย อันนี้ถามว่าทำเองหรือเปล่าไม่ได้ทำเองนะคะ ก็เราไม่สนใจเนาะพวกคนที่ด่านะคะ ก็อันนี้คือไม่ได้ทำเองอะไรเลย ลืม ของน้อง FC โอ้โห ดูเราตัด โสโครกมากอะ ไม่เป็นไรเนาะแต่ว่าเราก็ยังเก็บจดหมาย แต่ว่าเราไม่ได้เก็บซอง ขออนุญาตนะคะ อุ้ยความก็ชิ้นแรก อันนี้คืออยากเล่นมานานแล้ว เป็นไข่อะไรไม่รู้อะ แกะเลย ก็มีเสียงรบกวนต้องขออภัยด้วยเพื่อนๆ ก็ขอโทษด้วยนะคะ คือดู <laughs> เราบีบจนแตกเลยอ่ะ วีข้างในมันคือสลามเหรอ เราเพิ่งเคยเล่นนะเนี่ย โอเคเก็บไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวเราไปแตะสกอตเทปเอา เสียใจด้วยนะคะ คือมันแตกอ่ะ คือชอบมากอ่ะอันเนี้ย ก็ เรามาอ่านโน้ตกันก่อนนะคะ เราอย่าเพิ่งเอาของนะคะ อะไรเนี่ย อะไร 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 ขออภัยนะคะ ก็เขียนว่า FC ค้า นะคะ นี่นะคะ FC ค่ะ ถ้ามีเสียงรบกวนต้องขออภัยด้วยนะคะ จากช่องอายดะวงเกษม ที่จริงหนูชื่อไอซ์แต่เปลี่ยนเป็นเนยค่ะ เสียงรบกวนมาอีกแล้ว ก็ขออภัยด้วยนะคะ โอ้ยลายมือสวยมาก นี่นะคะ นี่ จากเนย FC นะคะ ของที่หนูให้พี่อาจจะน้อยแต่ให้ด้วยใจนะคะ ฝากติดตามช่องมิ้นสกุชิ Channel ด้วยนะคะ รักพี่มิ้นเนยรักพี่มิ้น ขอบคุณค่ะ มีอีกโน้ตหนึ่งนะคะ ถ้ามีเสียงรบกวนต้องขออภัยจริงๆนะคะ วาดรูปมาน่ารักมาก อันนี้อ่านไม่ออก พี่มิ้นคือพี่เองนะ อ๋อ อันนี้คือเราเองนะคะ นี่ อุ้ยน่ารัก พี่ไม้ น้องไม้นะคะ น้องไม้แก๊งเราเองนะคะ ไม่ใช่น้องไม้หรอกเพื่อนนี่แหละ แล้วก็ พี่มิ้นช่องมิ้นมิ้น I love squishy อ๋อ มิ้นนะคะ จากช่องอะไรภาษาญี่ปุ่นเนี่ยแหละที่เคยถ่ายคลิปกับเราตอนวันเสาร์อะน่ารัก แล้วเขียนว่าปอเราวาดรูปขี้เหร่มาก ไม่ขี้เหร่นะ สวยกว่าเราอีกอะ น่ารักอะ ก็ โอ้ยตื่นเต้นมีสกุชี่อันเลอค่าด้วยอะเรามาดูขนมกันก่อนเลย ขนมอันนี้นะคะ เราอยากกินนะ แต่ว่าเราอิ่มอะเรามาดูสกุชี่กัน ทาดา ตื่นเต้นไปก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ อุ้ยหมดแล้ว อันนี้เดี๋ยวจะเก็บ ซองไว้ดีๆมันคือสกุชี่กระดูกหมานั่นเองค่ะ โอ้โห คืออะไรน้องให้มาแบบเลอค่ามากอะ อุ้ยชอบอะขอบคุณมากอะค่ะ อุ้ยอันนี้คือแบบ ดีใจ ออกนอกหน้าอีกแล้วนะคะ นี่ โอ้ย มันน่ารักมากอะแพ็กเกจนะคะ ก็มีช่อง YouTube นะคะ ก็ฝากไปกด subscribe ให้ด้วยนะคะ นี่ นี่นะคะ อุ้ยหอมอ่ะลายเส้นนะคะ แล้วก็นุ่มสโลมาก คืออันนี้มันนุ่มสโลมากอุ้ยขอบคุณน้องเนยมากๆเลยนะคะ ก็นี่นะคะเป็นสกุชี่ เราจะเก็บไว้อย่างดิบดีเลยนะคะ แล้วก็อีกซองนึง อันนี้เป็นของขวัญวันเกิดนะคะ อันนี้เป็นของ FC อันนี้เป็นของขวัญวันเกิดนะ อันนี้ไม่ได้เขียนอะไรนะคะ รักอะ นี่ อะไร มันคืออะไรอ้ายดีใจ อันนี้ไม่มีโน้ตอะไรทั้งนั้นนะคะ เป็นสตรอเบอรี่ของคิบุนะคะ โอ้ ดีใจ โหนอกตามาก อุ้ยมันนิ่มแบบนิ่มแบบนิ่มมากอะ่ะ อุ้ยน้องน่ารักมาก อุ้ย โอ้ อันนี้มันมีสองสีใช่ไหมสีชมพูกับสีแดงอ้ายน่ารักอะน้องคนเนี้ย ถ้าดีใจน้องนาก็ต้องขออภัยด้วยค่ะ อันนี้แพ็กเกจ น่ารักมาก โอ้ เป็นของคิบุนะคะ ลายเซน ลายเซน มีบอเชนนะคะ ไม่มีลายเส้นนะ เรามาดูความ slow กัน slow มาก โอ้ มัน slow มาก แล้วก็มันนิ่มแบบนิ่มมาก ดูดิ คือมันนิ่มมาก นิ่มมาก เวอร์เวอร์เวอร์ โอเคค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับพัสดุของน้องเนยนะคะ ก็ฝากไปติดตามด้วยนะคะ ช่อง ไหนช่อง นี่นะคะอายาดาอ้นเกษมนะ เรามาดูของที่เพื่อนให้ของขวัญวันเกิดกันเลย ดีใจ คือเราชอบอะ ก็นี่นะคะเป็นของ ที่น้องเรียนที่น้องไม่ใช่น้องไอให้มานะคะ อันนี้เป็นของน้องอีกคนนึงนะ คือ ชอบอะเราเคยบ่นกับเพื่อนนะว่าเราอยากได้นี้มานานแล้วนะ แล้วก็ เหมือนว่าน้องเขาได้ยินอะไรประมาณนั้นน้องก็เลยว่าโอ๊ยน่ารัก นี่นะคะ อันนี้เป็น นี่น่ารักมากนี่นะคะ แล้วก็ เราไม่เคยดีใจอะไรขนาดนี้มาก่อน ไม่คิดว่าจะมีวันนี้ <gasps> สีน้ำเงิน ชอบมาก สีน้ำเงิน เสียวแตกอะ่ะ เราจะไม่บีบมากนะคะ แล้วก็สีเดียวกัน อันนี้เราจะไม่แกะนะ เพราะว่าสีเดียวกันนี้ มันคล้ายๆ squishy squeeze toy นะคะ เป็น squishy ไส้ไหลนะคะ เรามาดู squishy กันนะคะ ที่เพื่อนให้มานะคะ อันนี้แยกคนนะคะก็ ไม่ใช่เพื่อนนะคะ เป็นรุ่นน้องนะคะ เป็นรุ่นน้องที่ติดตามเรา นะคะ ก็น่ารักมากเลยนะ ยังไม่หมดนะคะอุ๊ยยังมีอีกสีนึง คือน้องเนี่ยน้องซื้อให้มาแบบ เลยค่ะ ก็ นี่นะคะเป็น แพ็กเกจของมันเราไม่รู้นะคะมันคือมันของอะไรอ่ะเนี่ยเป็นเนี้ย ไม่รู้ของอะไรนะคะแต่ว่าลายเส้นมันแบบเป็นตัวนี้นะคะลายเส้น เห็นไหมลายเส้นมันเป็นตัวเนี้ยค่ะ เนี่ยลายเส้นเป็นตัวเนี้ยใครรู้นะคะช่วยบอกหน่อยนะมันคือของอะไรนี่เป็นของขวัญวันเกิดซึ่งยังไม่ถึงวันเกิดเรานะคะวันเกิดเราที่2 กุมภานะคะ ก็นี่นะคะให้มาล่วงหน้าน้องเหมือนว่าอะไรประมาณนั้นน้องบอกว่าตัวนี้เป็นแบบ มันน่ารักนะคะน้องก็เลยให้มาน้องบอกว่าอันนี้น้องได้มาจากกิจกรรมของช่องอะไรเนี่ยแหละน้องก็บอกว่าเห็นมันน่ารักดีพี่มิ้นยังไม่มีก็เลยเอามาให้ หอมแล้วก็น้องน่ารักมากเลยนะคะนี่ ต่อไปเรามาดูของอีกคนหนึ่งอันนี้คือดีใจดีใจดีใจมาก แล้วไม่เคยดีใจอะไรขนาดนี้มาก่อนก็คือ เดี๋ยวเพื่อนๆเห็น เรามาลุ้นกันนะคะว่าคืออะไรแทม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 แกะออกมาจากแพ็กเกจ แทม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  ชาดาเมลอนนั่นเองของชวาเลยนะเนี่ย โอ้โห อันนี้บอกว่าน้องบอกว่าหนูซื้อมาแล้วหนูไม่ค่อยชอบนะคะน้องบอกว่าน้องไม่ค่อยชอบกลิ่นมันเหม็นมันสโลเกินไปแล้วก็ตรงก้านเนี่ยมันยุกยุยยุกยุยน้องก็เลยบอกว่าให้เรานะ โอ้โห ก็หอมนะทำไมน้องถึงไม่ชอบล่ะ ลายเส้นนะคะนี่ เขียนว่าชวะคือมันยุกยุยจริงนะอันเนี้ยมันยุกยุยยุกยุยอะแต่ว่า มันสโลน้องทำไมน้องถึงไม่ชอบล่ะคะ เรา เก็บรักษาไว้อย่างดี โอ้ยน่ารัก ก็สำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายฝากกดไลค์ subscribe แล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย